ค่ะ FC จากเดชอุดมนะคะ
เดชอุดม
พ่อปิ่นนะคะ
เขาเป็น
เป็นเคยมาอยู่ค่ะป้านาง
มาเคยมาเคยติดตามบ่ให้ละสายตาจักมื้อ
จำได้ <laughs> ติดตามตลอดแล้วก็ช่วยดัน
เอาเบี้ยงหลังเฮานี่ละ
ค่ะ
เลี้ยงเบี้ยง ว่าสิไล่ให้พ่อแสนไว้ดีนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
พ่อปิ่นตามมาติดๆเลยค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋งมันรวมเฮ็ดบุญ
ของแท้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของแท้เลยนี่ทำบุญก็ไม่หลา
ค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุนำค่ะ
นั่นมีหลาเฮา มันบ่มาเห็นตัวก็ฮู้อยู่ว่าอีหลากำลังอยากทายอยู่
ค่ะ
กำลังถ่าย
เด้อ
รายการ
เบิ่งว่าหัน
หมอลำไอดอล
จ้ะ
วางล้อพ่อใหญ่น่ะก็เบิ่งอยู่
ครับ
มาแล้วเบิ่ง
กำลังถ่ายรายการหมอลำไอดอลอยู่
ค่ะ
ถ่ายแล้วกับคุณละหาโมงแรง
ยามมื้อเช้ามาก็เบิ่งเขาต้องพูนปะนางปะวัน
ขอบคุณครับ
เอาปะวันสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยว่าเสียดายคลิปตัวนั้นเนาะตัวมันเสียไปเดี๋ยวไม่ใกล้สิฮอดเดี๋ยวไปโอ้ย
นี่ก็นี่ก็นี่อีกแล้ว
ไปแล้วจะไปทายหยังผิดเลยจะคอยตัดไปจังซั่น
บ่แมน
เบิ่งแน่หูเบิดทุกคลิป
มั นบ่ได้อันนี้มันเป็น
บ่ได้
ข้อมูลเก่าแต่โดนเพิ่นเอามาสอน
มานั่งนี่มื้อนั้นว่าสิดันให้ฮอดซีเดี๋ยวนี้ก็ซีกว่าเนี่ยเขาสั่นเขาได้หกกว่าแล้วใกล้สิฮอดแสนกว่าแล้ว
<laughs>
ซอยกันดันค่ะ
เราเฮ็ดดูเนาะ อุ้ยก็ซอยกันนะซอยน้ำอีหลาเฮานี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมาก
เฮ็ดอีหยังก็สร้างเฮ็ดไปโลดเดี๋ยวข้อยสิกดให้เอง
กด ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยกดอย่างเดียวเบิ่งก็ได้
นั่นแหละซอยกัน
พ่อปิ่น
กดอย่างเดียว
แม่น
สิไปทางอื่นก็ต้องเอานี่ล่ะก่อนเฮาเนี่ย
อืม
เอาม้วนนี่เข้าก่อน
อยู่บ้านใดคะ
อำเภอเดชเนี่ยบ้านเสาเราน้องก็เล่นไปทางน้ำยืนน่าจะรวย
ค่ะ
เมืองหนึ่งกับอุบล
นั่นละนั่นละ
เมืองหนึ่งมากกับอุบล
FC อุบลมา
มาเฮาบ่ต้องว่ามาพ่อบ่พ่อเดี๋ยวฮู้ว่าอีหลามื้ออื่นเฮามาตุลาเฮาเฮ็ดบุญแต่ว่าพ่อเสมอนั่นล่ะก็เวลาเช้าแลงกลางคืนหมดทุกอย่างเฮาเช้าเฮา
ค่ะ
พ่อทุกมือเธอสิได้นอน
ฮู้ แม่น ไผสิว่าจังไดไผสิอิหยังก็บ่สน
ค่ะ
พ่อในคลิป
โอ้
คือเฒ่าฟ้าใสว่านั่นล่ะยายฟ้าใสละว่าบ่ต้องไปสนอีหยังทั้งสิ้นบ่เกี่ยว คือเฮาเอาอีหลาอย่างเดียว
ครับ
หนูเห็นลงจากรถมาหนูจำได้เลยค่ะ
บ่
ค่ะ
ก็จำดี
<laughs>
ขนาดบ่อันนั้นเนาะ
ค่ะ
มีโอกาสก็พูดแล้วอยู่บ้านนี่ก็กลุ่มหนึงเลย เดี๋ยวมื้อเช้ามาเป็นจังได๋พออันยายเปลี่ยนเพิ่นว่าอีหลาไปฮอดไส
บ่คะ <laughs>
สูก็สิบ่กดเบิ่งข่อยฟ้าวไปสังฆทานเพิ่นว่าข่อยบ่ได้เบิ่ง
แม่นเดี๋ยวนี้สังฆทานเด้
เออสังฆทานซุมื้อ
แม่นแม่
ครับ
ทีมอยู่บ้านนั่นเพิ่นเฮ็ดตำบักหุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตำบักหุ่ง
ดีดีดี
บ่มีเวลาเบิ่งก็ถามข่าวเอา
สังฆทาน
ถามการมันสิมีกลุ่มหนึ่งล่ะหลายเติบละเป็น10เป็น20ที่มันแบบที่ว่าผู้ใดเว้าแบบที่ว่าเบิ่งแล้ว ดอๆแดๆนี่ก็คือบ่จัดออกไปบ่เบิ่งถ้าผู้ใดเบิ่งจริงจังก็คือจริงจัง
ค่ะ
นี่บ้านนี่ก็เบิ่งเพิ่นมาให้ปูกระเบื้องมานั่นมานี่
เห็นความเคลื่อนไหวแม่นบ่คะ
แม่นก่อนสิไปทางเขาวงก็ต้องเอาวงน้อยเฮาก่อน
อืม <laughs> น่ารักแรง
<laughs> เออเพราะว่าดันเด้ดันให้มีรายได้เด้
โอ้
เอออยากให้มีรายได้อยากดันกดให้ทุกคลิปกดไลค์เบิ่งหมดคลิปไหนเห็นป้านางขึ้นมากดได้
ย โอ้สุดยอดค่ะ
เออเบิ่งให้จบโฆษณาบ่ต้องข้าม เอออดเอา
<laughs> แน่นอนแรง
มันโดนก็สร้างหัวอดเอาจังหน่อย
<laughs>
ต้องพูดแบ่ด้อยก็เฮ็ดดูกับหมู่ป้านางไปไสวะพุ่น
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เฮ็ดไปเฮาเฮ็ดไปสนับสนุนกันไปบ่เสียหายดอก เออคือเฮาเฮ็ดไปบ่ได้เสียเงินเสียทองสิให้มีเงินหลายไปพวงมาลัยพวงมาเลยมันก็เฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
เออกินไปสืบมื้อไปซื่อๆอยู่ไร่อยู่นาเบิ่งรถมีแต่ขี้ตม
ซอยทางนี้ก็ดีค่ะ
<laughs> เบิ่งรถมีแต่ขี้ตม
คือมีทางเดียวคือนิ้ว เออนิ้วจิ้ม
ที่ช่วย
นิ้ว
ให้
ได้แม่นบ่คะ
ซอย กับซอยอีกทางเนาะค่ะ
เอออดเอามันหลายก็สร้างโฆษณาอดเอา
แม่น
<laughs>
เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ล่ะบ่ได้เฮ็ดตั้งใหม่อีกแล้วบ่
โฆษณาหลายก็อดเอา
สิไปตั้งใหม่อีกเหรอ
โอ้ยเนาะจะเป็นตนสัตว์แท้เนาะว่า
เอา ยังว่า
<laughs>
แต่เรือโตนข่อยบ่
บุญ เรียกตนเหรอเนาะข่อยจมเรียกตนสัตว์ประวันเด้อว่าเฮ็ดอันไหนมากก็หลุยก็หลุยไป
<laughs>
นาทีลุยอยู่แม่หน่อยว่ามันเป็นหยังประวันไปซื้อไอโฟนมาโหลด
ตัว บ่แล้วไอ้หยังก็สร้างทบุญเฮามันบ่ได้
บ่แม่มัน
เอาอยู่ส่ำใดก็เอาเท่าเพิ่นบ่นั่น
ถ้าซื้อเครื่องใหม่มาคือเครื่องนี้เราบ่ใช้
ตัวนั้นติมันขึ้นฮอดหลัก3หลัก4พอแห้งแล้วเนาะมันไปแล้วเนาะแม่มาเสียดายถิ่มซื่อๆแม่เนาะมันสิทันบ่ทนบ่นี่ตัวว่า
แม่น บัดนี้พอแต่เอาเครื่อง
บ่มีหยังขอเงินลูกใช้ก็ได้ค่ะ
พอแต่เฮ็ดขึ้นมาใหม่เพิ่นกดติดตามบางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันพ้อช่อง วนมาพ้อก็มี
เออ ผมมันช่องนี้ผมบ่ทันพ้อมาใหม่อีกได้เท่าใดล่ะได้จักร้อยแล้ว <laughs> ได้พัน
ขาดอีก 100กว่าก็เป็นหมื่น
ผมเบิ่งสาวน้ำยืนเนี่ยเบิ่งแต่ก่อนสิเข้ามาหาอุ๋งอิ๋งนี่ได้40,000เดี๋ยว
ตอนนี้
อืม
นี้เราได้ 200,000กว่า
เราได้ เดี๋ยวนี้เราได้ 200,000
ค่ะ
เออเราเฮ็ดสำหรับขนาดเราทิ้งช่วงไปบางหันเด้เราบ่ได้ติดตามเด้
ค่ะสวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้อง
ค่ะ
เออแต่ว่าเสี่ยนนท์นี่ฮู้จักว่าคัก
อุ๋งอิ๋งเลยค่ะ
<laughs> รู้จักเบิดเห็นบ่
เดี๋ยวนี้ก็
FC มาจาก
6ผมก็65เด้64 65
อ๋อบ้านเฒ่าหรอกยังแข็งแรงยังสู้ซอยกันได้อีกโดน
เนาะโอ้ยเที่ยวมันก็สิไปนะก็สิสู้ไปซอยไปนั่นแหล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs>
ซอยกันไปได้อีกโดนค่ะ
เออไปจังได๋เฮาก็ซอยกันไปซั่นแหล้วเนาะเอออยู่นี่ละอยู่แม่มันสิละ
ซอยทางนี้เป็นหมู่หลังบ้านกะ
ก็บ่
อีหลานแน่มาหลังบ้านแน่
ตื่นยามมื้อแลงมามื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ได้เบิ่งสวดมนต์แล้วภาวนาแล้วบ่ได้ตื่นมื้อเช้ามา ก็เบิ่งนี่ล่ะเนาะบ่น่ะหมอนอิงเอาไปเที่ยวไปไว้3เที่ยแล้วเงินเท่าตัวว่า <laughs>
<laughs>
เพิ่นเตรียมเบิดทุกอยู่เพิ่นว่าก็ตาหน่อยเพิ่นนั่นเออ
แม่ ค่ะ
ค่ะ
เอาก็สาธุนำเด้
ค่ะ
เฮาก็จะไปอิจฉาริษยาเรา
บ่
บ่ค่ะ บ่อิจฉา
บุญอย่า
ก็คือ
ค่ะ
จะไปถ้าไปฉุดจุดนั้นแล้ว
บุญของเพิ่นนะ
ดีดเลย
ค่ะ
ถ้าไผไปเฮ็ดจุดนั้นคือเดี๋ยวนี้นี่ดีดเลย
คือ
ค่ะ
อืม
คือบุญของเพิ่น
บ่อิจฉาค่ะ คืออยู่ส่ำนี้ก็โอเค
เฮาก็ให้เพิ่นได้นั่นล่ะดีแล้ว
โอ้ยบุญเฮาส่ำใดเฮาก็ส่ำนั้นน่ะ
โอเคอยู่ค่ะ
แม่น
บุญหาบุญสิบเพิ่นมันบุญแสนบุญล้านก็แล้วของเพิ่นเนาะ
แม่น คือเพิ่นสร้างมาก่อน
เอ้ยเพิ่นสร้างมาก่อน
แต่เฮาคิดว่าเพิ่นสร้างมาบุญของเพิ่นวาสนาของเพิ่น
แม่ นเฮาได้ส่ำนี้โอ้
มันสิบ่อิจฉากัน
เฮาภูมิใจในที่เฮาอยู่เดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่น แม่น
แม่ค่ะ
เฮาบ่อึดบ่อยาก
ค่ะ
เฮาก็บ่ได้อยากได้กิน
แต่ ถ้าบุญเพิ่นร่ำเพิ่นรวยก็ให้เพิ่นรวยขึ้นไปก็ดี
เขาสิเฮ็ดเป็นปีเป็นเดือนเฮ็ดคลิปนี่เขาบ่ได้ซ้ำปานางดอกไอ้เสียเลยนี่เฮ็ดมาจักเดือนเจ้าได้ฮอด40,000กว่า43,000แล้วบ่แม่น
ค่ะ เบิ่งติล่ะ
เออตอนนั้นก็ 60,000 กว่า
อะไรจะจำขนาดนั้น
เราฮู้เบิดได เพราะเราติดตามตลอด
ตอนนั้นน่ะ 66,000 บ่คือ60,000เท่าไหร่65,000บ่
ผม63,000ครับ
เออ63,000บ่
ครับ
จ้ะนำหนู
เออปานาง4
20,000
เออ
ตามอันเพิ่นนำหนูไป 20,000 ค่ะ
เออนั่นล่ะเดี๋ยวสิไล่ให้ท่าน
<laughs> แน่นอนแรง <chuckles> สุด
โอ้ย ไล่
ซอยทีมหลังบ้านซอยทีมหลัง
ยอดเลย
ใส่ผู้ซ่าก็หมู่แล้วย่างบ่ไหวเนาะบ่ได้
บ้านเว้ย พี่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
เนาะ
พี่
เออ
ผู้มือตะกาวอยู่พี่ <laughs>
อาน่า
บะ ไปกะ
ช่วงหนึ่งประวันเสียโอ้ยประวันเสียไปใส่อีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวประวันเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเครื่องนี่ปุ๊บมันบ่ทันสร้างรายได้
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นมาหาผมเดี๋ยวมันมีตัวเก่าเดี๋ยวผมสิเร่งให้
แม่น
โอ
แม่นเดี๋ยว
เฮ็ดดู
แต่พอใส่ท้ายคลิปก็จะบอกว่า
้
อืมอืมอืม
เออเดี๋ยว สองคนสามคนเพิ่นก็จะบอกว่าประวัน
อืม เออ
ค่ะ
ส่องมาอีกแล้ว
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
<chuckles>
มันหน่อยนักหน่อยหนาดอกสิมาจังซี่เฮา
ค่ะ
ถ่ายไปโลดถ่ายหยังก็ถ่ายไปโลดแต่ว่าบ่มีแนวถ่าย
ค่ะ <laughs>
กดเล็กกดหน่อยก็ทายเนาะ
ถ่ายไปโลดโอ้ยตื่มกันเอาว่าแต่ขาบ่ข้ามโฆษณานี่มันมาอยู่ดอก
เออแน่นอนแรง <chuckles>
เออ เออ
แม่น
ตามนี่เออเพราะว่าพ่อเอกนี่
สุดยอดเลยค่ะ
ผมบ่ข้ามโฆษณายามใดนี่โฆษณาก่อนสิสุดนี่3เที่ย2เที่ยผมกดไว้แล้วผมว่าบ่ข้ามโฆษณางวดนี้ขอทำบุญนำอีหลาเด้อสาธุผมวาจั่งสิเด้
โอ
ป้รารถนาเอา
โอ้ ผมบ่มีทรัพย์สินสิมาซอยอิหยังหลายผมแค่นิ้วดี
ก็ซอยทางนี้เนาะ
เอออดสาข้ามโฆษณาแต่ว่าที่มันได้มาเป็นเงินเป็นทองจักบาทก็สั่งทำบุญนำอีหลาเด้อ
อื ม
ค่ะ
โอ้ ค่ะ
ผมเฮ็ดจังซั่นเด้อันนี้ซอยปะนางเด้อบ่ข้ามโฆษณาก็ว่า
แม่น
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เออ เออคิดจังซั่น
น่ารัก
ก็เป็นบุญคือเก่า
โอ้ยนั่งคราวเดียวมันก็บ่ซ้ำโดนดอก
แม่น มันบ่จักวิเนาะ
<laughs> ค่ะ
อืม
อ๋อครับ
มันบ่จักวีเด้
แม่นมันบ่จักวิ
ค่ะ
น้ำเสียนวลน้ำเสียถ้าต้องการด่วนเฮามีธุระนี่เสียนวลเราได้หลายเนาะ3ละแสน4แสนนี่ก็ข้ามแน่บ่แน่
นี่คือความในใจของ FC นะคะ เอ่อ
แม่น
แต่
อัน
<chuckles> เรา
ว่า
บางอันเฮาก็เบิ่งไปหน่อยนึงเฮาก็ข้าม
รวยแล้ว
แต่ว่าชุดนี้นี่เจ้าสิซ่าส่ำใดตูดทีละน้อยจัดข่อยก็ถ่าอยู่หั่น
ผู้เพิ่นได้หลายเลย
โอ
ล่ะข่อย้วางไว้ข่อยก็ไปเฮ็ดแนว
สุดยอด
เออ
อื่น
เดี๋ยวข้อย
อ๋อ
เออให้มันไหลไปสุดหมดทั้ง3โฆษณาข่อย
รู้แล้วว่าข้อย
นี่อย่าเว้าอันนี้หนูขนคิงลุกอีกแล้วเนี่ย
จังค่อย เออ
ประทับใจนะ
ก็ยังว่าสิซอยสิดัน
ค่ะ
สิเฮ็ดเอามันถึงเวลาได้ให้เฮ็ดเอา มันโอกาสบ่มีตลอดดอกข้อยเกิดมานี่60กว่าปีข้อยบ่เคยเห็นดอก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บ่เคยเห็น
ค่ะ
นี่ถ่ายน้ำพุ่งนี่พ่อใหญ่โทนถ่ายน้ำพุ่งก็ยังเบิ่งอยู่
ค่ะ
ถ่ายลงไปพ่อใหญ่โทนเลยว่าข้อยสิกดให้เจ้าถ่าโฆษณาอยู่นี่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เออแดดกำลังแอมแซมฟ้าแจ่มครับมื้อนี้ข้อยก็กดนะถ่ายเอาละ
สุดยอดค่ะสุดยอด FC จากเดชอุดมค่ะ พ่อปิ่น
นอนพอได้ยินเสียงปุ๊บกะ
พ่อปิ่น
กดล่ะ
นั่นน่ะ
เอา
ค่ะ
ซอยกันไปเนาะ
เออหมดแล้วบ่8 นาทีแล้วบ่
<laughs> รู้อีกซ้ำ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนบ่เก่งดอกแต่ว่าฮู้ก็เฮาก็ฮู้
กับเบิ่งจนหัวเนาะ
ศึกษา